มะม่วงหิมพานต์ มะม่วง ที่ หลายๆคนรู้จักกัน แต่ส่วนมากได้รับประทานกันนะแทบจะไม่รู้ว่าลูกเป็นยังไงใช่ไหมครับ มะม่วงหิมพานต์มีชื่อหลายชื่อครับทางภาคใต้เรียกว่า ม่วงเล็ดล่อเพราะมันมีเม็ดโผล่ออกมานะครับเรียกว่าเม็ดเล็ดล่อและบางทีก็เรียกว่า กายหยูด้วยลูกกายหยู นี่ครับเรียกว่าภาษากลางว่าม่วงหิมพานต์ครับ ครับเป็นสุกแล้วก็จะร่วงอย่างนี้เลยครับเต็มหมดเลยต้น ใบก็กินกับ ขนมจีนได้ครับ ดีครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับมะม่วงหิมพานต์มะม่วงเล็ดล่อหรือว่ากาหยู ครับ